ทุกคนครับ ผมเจอแคนนี้นะแคน แคนปัญญาอ่อนนะครับ อยู่ดีมันด่าผมอะ ดูดิครับ สองแคนเนี้ยแต่ชื่อเดียวกันเนี่ยนั่นน่ะมันอัดตัวครับ
มาดิ พี่ดูมันเอา skill มาดิ ไอ้เหี้ยเอา skill มาไอ้เหี้ย skill โคตรโกงเลยสัตว์
อัดตัวครับ ท้าดวลหนึ่งหนึ่งเอ้ยท้าดวลสองสองเลยฮะ
แม่งมาด่าพวกเราเนาะพี่เนาะ
เอดับด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยดูดเลือดตั้งแต่ใจแล้วมัน
อัดตัว
Primera sangre.
เลยนะ เล่นเล่นลิ้นอะ ซ้ำ ซ้ำ อันนี้คือแคน ที่ต้นกล้าเลย เนี่ยแม่งอัดตัว
ตัดตัวไอ้เหี้ย กูว่าแล้วเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
อัดตัวอัดตัว
แม่งเอ้ยอัดตัวผมมาก นี่อัดตัวคืนไหมถ้าอัดตัวคืนกดเยี่ยมเลยอัดตัวคืนไหม อัดตัวแม่งคืนใช่ปะ โอ้โหไอ้เหี้ย มึงอยู่ไม่เป็นเพื่อนที่มึง ไอ้เหี้ยท้าเขายิงต่อตัวเองตัว เหี้ยผมเกมหมดเหี้ยเกมกำลังจะดีอยู่แล้ว
คือต้องเล่นปืนกลเลยอ่ะ มันเล่นเหลี่ยม ต้องเล่นปืนกลเลย
เออพวกนี้เข้าไปอ่ะไอ้เหี้ยเกมเลิกแค่เลย
Primera sangre.
มักเจ็ด รั่ว
อัดตัว ไม่ได้ตรงนะกูบอกตรงๆไม่ได้ตรง
เล่นอย่างนี้ อย่างชอบเลย
ไปเหี้ยเอาจริงละ
ขอให้เล่นปืนไฮไลท์กันนี่มันมาเล่นอะไรอ่ะ
เปิดร่างทองละ ไปแล้วเหี้ยเอาจริง
รั่วจัดอะ ผมรั่วกับมันนั่นน่ะ
Primera sangre.
เจอกัน แค่นั้นแหละพี่บอกเลย ผมบอกเลยนะเจอกัน ใช่ไหมเฟิร์ส ไม่ตอบด้วย โทรโทรในเฟซแต่ว่านี่เนาะแต่เฟิร์สอยากเปิดไมค์ก็เลยไม่ พี่ลืมเปิดไมค์ไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิด ถ้าอาทิตย์เปิดไม่ได้
¡Ayuda! Enemigo a la vista. Enemigo a la vista.
Primera sangre.
เข้าเลย เข้าเลย เล่นอย่างงี้มันอะ
Asesinato doble.
ถ่ายคลิปแล้วไม่ต้องถ่ายคลิปแล้ว
อยู่ดีนะดูอยู่ดีไว้ทุกคน เอาเป็นรายงานด้วย
ปล่อยพี่เดี๋ยวพี่ผมด้วย
เจอยู ไอ ดีนะ
ไอ้พวกคนแบบเนี้ย
รายงานเลย เจอ ยู ไอ ดี นี้ปุ๊บรายงานเลย
คุณจ้าเปิดไอพีผมเจอ ไม่มีแรงเล่น
ไม่รู้ทุกคนมองทันป่ะนะ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งผู้หญิงเจ็บผู้หญิง จ้าจ้ามาชุบมาชุบมาชุบมาลงมาชุบมาชุบมาชุบ
Primera sangre.
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหกันโอ้กันให้หมด อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิด เปิดเลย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 
เฮ้ย ต้องให้น้อง
มาดิ
ผมจัดการเองเลย
ลูกกูอ่ะพี่พี่เรียกถูกไปก่อน
มันเล่นอย่างนี้
พี่เรามาทำอะไรแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันมาหลังพี่ดักไว้ดักไว้ พี่ดักหน้าด้วยไปดักทางนู้นด้วยดักทางนู้นด้วยเดี๋ยวดักหลังให้ นี่ป่ะข้างหน้าเนี่ย พี่มานี่มามานี่มานี่
Enemigo a la vista.
Primera sangre.
ก็มาดิครับนั้นนั้น เขาหลอนนะเขาหลอน
Primera sangre.
ต้อง เจอน้องผม
Asesinato doble.
เทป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 
โทษพี่กล้าขอโทษขอโทษขอโทษ เอาอะไรเปล่าอะไรเปล่าขอมาเลยขอมาเลยเดี๋ยวซื้อให้ ขอมาเอาตังค์ขอตังค์มาขอตังค์
Need equipment. Thanks. Need equipment.
อะไรอีกอะไรอีก
Thanks.
โอ้อะไรอีกอะไรอีก ไม่เอาแล้วเหรอ เอ๊ะ
Primera sangre. Asesinato doble.
ยาว ต้องเล่นอย่างนี้ครับ น้องผมต้องเล่นอย่างนี้
เหี้ยโง่ตายโง่เลย
น้องผมมันต้องเล่นอย่างนี
Aquí hay recursos.
้
Aquí hay recursos.
บอกแล้วอย่าให้ตัวทิ้งอย่า เป็นเสยตูเนี่ย
คนสร้างมันจะแพ้นะ
Dirígete ahí.
ตรงไอ้ดรอปตรงไอ้ดรอป
Primera sangre.
โอ้ยพี่มันกล้าชุบหน่อยพี่หน่อย เข้ามาทุกคนเข้ามาทุกคน ทำไมวงกันหลังด้วย พี่มันกล้าไอ้วงกันมันไอ้วงกันมันพี่มันมันอยู่ในวง ไหวตายโง่โอ้โห โง่ เลย
ต้องให้น้องผมจัดการเอง
Enemigo a la vista.
Primera sangre.
หมดครับ เดี๋ยวขอคุยกับมันก่อนนะครับ สวัสดีครับ